ด้วย แอดโฟกัสเกมเองค่ะ
ซ้อมมากี่เพลงแล้ว เฮเยี่ยม
เล่นด้วยได้ไหมคะ
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ยิงกูแล้วนะมึงเนี่ย
แอด dc แก้มมี่แอดที่ยังสองสองสองบอบอ เล่นด้วยค่ะ
ผมผมหมดแม็กครับ
นี่นี่
ผมหมดแม็กครับรู้จักผมไหม พระพายหมดแม็กอะครับพระพายหมดแม็กพระพายหมดแม็กพระพายหมดแม็กพระพายไม่มีกระสุนแล้ว
ได้ไหมพี่พาย ได้ไหม
ตอนไหนจะได้เล่นด้วยเนี่ย
ครับต่อยตูดแม่ง อือ
แอด
เฟนดี
อ่ะ พี่แซมเขาไม่คุยกับกูปะ
แต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงอย่างแบดเซตอย่างบ่อย
เอ้า เอ้า แต่แต่คน
ชุบได้เลยแต่ชุบไม่ได้อ่ะ ไม่นะ
พี่พาย
กลัววงหาย ไม่พี่อาจจะรอดไหม เอ้า
อืม
ไม่อะฮะ ไม่อะฮะฮะ
เกลียดเพลงนี้อ่ะ
ลงใหม่พี่พายใช่ไหมวะ
ออกมาน้องมามันเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
พี่พายตึงจังสอนสเต็ปหน่อย
เอาไปขึ้นรถไฟอยู่
พี่พายสู้คะ
กำลังใจ หาใคร
กำลังจะ ใครเนี่ย
ญาติพี่น้องเรานี่แหละ
Quadra kill.
แต่กลางคืนก็หลอนๆหน่อยหมาชอบหอนไม่รู้เป็นไร
ไม่พูดติดป้ายเลยวะมาถ้าหมาหอนแสดงว่าหมาหนาวแล้ว
หมามันหนาวหรือเปล่า
ตะวันออกเฉียง
ทุกคน
ใช่ใช่
เหนือแอฟริกาใต้
หมามันหนาวหนาวไข่ จำให้หน่อย
ไป
พี่กบไปช่วยพี่พายพี่กบ
ได้พี่ไปเองแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
น็อกหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
กว่าจะช่วยนะกว่าจะช่วยนะ น็อกสอง อะไรอ่ะ
มีตัวเข้าอีกตัวหนึ่งพี่ชาย
Double kill. Triple kill.
พี่พายจำปืนปืนเล่นไม่ได้พี่พายใช้ปืนอะไรเล่นอ่ะ
เนี่ย
สู้นะคะ
เขาเวรกรรมกูอีกแล้ว ลาลาลา เก็บของได้กระสุนละไปช่วยเขาดีกว่า
โห
Dominating.
ที่เหมือนเข้ามาคุณวิสัย
Unstoppable.
แม่
พี่พาย
หืม
Rampage.
เอ้า
Killing
เรียบร้อยนายพี่ขอโทษ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจอะมันออกขวามาปาดไปสองเม็ดเอง